สวัสดีครับแฟนๆรายการสปอร์ตรับอรุณครับสัปดาห์นี้นับเป็นสัปดาห์สุดพิเศษครับสำหรับในช่วงของธันยเดช กดไลค์นะครับที่ผมและทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดเยาวชนไทยครับที่ได้รับโอกาสสำคัญในชีวิตกับการเข้าร่วมโครงการ Samsung Chelsea Dream the Blues ครับ โครงการนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการค่ายฟุตบอลเยาวชนของ Samsung Chelsea Youth Football Camp ที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปี 2550 ซึ่งช่วยเสริมสร้างความฝันครับและแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนอายุตั้งแต่ 9 ถึง 13 ปีจากทั่วโลกมาแล้วกว่า 6,000 คน สำหรับเยาวชนไทยครับที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้มีด้วยกัน 2 คนครับ คนแรกนั่นก็คือน้องลีโอเด็กชายกงกฤษละม่อมพร้อมที่มีวัยเพียงแค่ 10 ปี ขวัญใจของน้องลีโอก็คือเฟร์นันโด ตอเรส ส่วนอีกคนก็คือน้องเจมส์ครับเด็กชายภูชิตพุ่มพวง เยาวชนไทยวัย 13 ปีที่ฝันว่าจะได้ร่วมฝึกฟุตบอลกับควนมาตา โครงการ Samsung Chelsea Dream the Blues นั้นนะครับมีการฝึกกันระหว่างวันที่ 14 ถึง 17 พฤษภาคม โดยน้องลีโอกงกฤษละม่อมพร้อมเดินทางพร้อมกับคุณแม่กาญจนสอนนะครับไปยังกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษพร้อมด้วยทีมงานซัมซุงและคณะสื่อมวลชนไทยในวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมา ขณะที่น้องเจมส์นะครับก็ต้องรอเรื่องของการจัดการเอกสารในการเข้าประเทศอังกฤษแล้วก็เดินทางไปสมทบในภายหลังครับ หลังการเดินทางอันยาวนานกว่า 10 ชั่วโมงครับจากกรุงเทพสู่ลอนดอนน้องลีโอและคุณแม่ก็ถึงสนามบินฮิทโธรโดยสวัสดิภาพโดยน้องลีโอนั้นไม่มีทีท่าเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางแม้แต่น้อยนะครับหากเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นครับที่อยากจะได้ร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนนักเตะเยาวชนกว่าอีก 14 รายจาก 7 ชาติทั่วโลก สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้สปอร์ตรับอรุณครับในช่วงของธันยเดช กดไลค์ครับผมมายืนอยู่ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับนี่คือโรงแรมฮิลตันครอปแฮมอยู่ไม่ไกลครับจากสนามฝึกซ้อมของทีมเชลซีครับวันนี้มาในแคมเปญของ Samsung Chelsea Dream the Blue Campaign นะครับเป็นโครงการดีๆที่ซัมซุงนั้นคัดเอานักเตะฝีเท้าดีนะครับในระดับเยาวชนจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ7ประเทศซึ่งประเทศไทยของเราเป็นหนึ่งในนั้นครับตลอด1สัปดาห์ของสัปดาห์นี้ครับผมจะนำผู้ชมไปกดไลค์แล้วก็ตามติดนักเตะของไทยครับที่มาร่วมฝึกซ้อมร่วมทดสอบฝีเท้ากับสตาฟโค้ชของทีมเชลซีวันนี้เป็นวันแรกนะครับเพิ่งจะลงเครื่องบินมาจากฮิทโธรสดๆร้อนๆแล้วน้องเนี่ยอยู่ด้านในครับพักผ่อนอยู่กับคุณแม่ครับมากับครอบครัวแต่ว่าผมเองจะขออนุญาตไปเคาะประตูห้องไปดูว่ามากับเชลซีครั้งนี้นะครับเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมอะไรมาบ้างตามผมไปด้านในครับ เอาละครับผู้ชมครับหลังจากที่ลงเครื่องจากฮิทโธรเมื่อเช้าครับเวลาที่อังกฤษน้องลีโอเข้าไปพักผ่อนด้านในกับคุณแม่ของเขาครับที่ห้องนี้นะครับแต่ว่า ผมเองก็ต้องมาล้วงลึกนะครับว่ามาอังกฤษทั้งทีเตรียมจะมาทดสอบฝีเท้าเตรียมมาซ้อมกับเชลซีเนี่ยเตรียมอะไรมาบ้างจากเมืองไทยเดี๋ยวไปเคาะประตูห้องน้องลีโอครับ ห้องน้องลีโอสวัสดีคุณแม่ด้วยครับ
ค่ะ
เป็นไงครับเดินทางมาพร้อมกันเหนื่อยไหมฮะ
เหนื่อยค่ะ
แล้วน้องลีโอนี่ซุกซนอะไรยังไงไหม
ไม่ค่ะนอนยาว
หลับอย่างเดียวเลย
หลับอย่างเดียวเลยเครื่องว่าง
โอ้โห ตอนนี้มองไป
ตีตั๋วยาว
กำลังกินอยู่เลย
ค่ะหิว
นะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกระเป๋าน้องเขาหน่อยว่ามาครั้งนี้เนี่ยเตรียมอะไรมาบ้าง
ค่ะ
นะครับเข้ามาด้านในห้องพักของน้องลีโอเป็นที่เรียบร้อยครับแต่ว่าไปไหนครับนี่เข้าเมื่อกี้คุณแม่อุตส่าห์เปิดประตูให้น้องลีโอ
หนูอยู่นี่ครับ
เอ้า โอ้ไปหลบอะไรตรงนั้นหรอกแม่ตัวก็เล็กอยู่แล้วนะฮะสวัสดีคุณผู้ชมนิดนึงนะอย่างเป็นทางการแนะนำตัวด้วยน้องลีโอชื่อจริงว่า
ครับ เด็กชายกงกิจระม่อมพร้อมครับ
กงกิจละม่อมพร้อมอายุ
10 ขวบครับ
10 ขวบโอ้โห10 ขวบกำลังจะได้ไปฝึกฟุตบอลกับทีมเชลซีแล้วตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ
นี่เป็นต้องบอกเป็นครั้งแรกที่เดินทางมาที่อังกฤษ
ครับ
เป็นไงบ้างหลังจากขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิมาที่ฮีทโธรนั่งรถมาถึงโรงแรมความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ความรู้สึกก็ดีใจตื่นเต้น ตื่นเต้นแล้วก็แบบ กลัวกลัวนิดนึงว่าแบบจะพูดผิดพูดถูกอะไรเนี่ยครับภาษาอังกฤษก็พูดภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เหรอครับโอ้โหน้องลีโอไม่ต้องกลัวครับพี่ก็ยังไม่กลัวเลยก็พูดก็ไม่ได้ <laughs> นะฮะอ่ะนะครับมาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีเป็น เด็กไทยนะครับที่ได้เข้ามาร่วมฝึกฟุตบอลเป็น1ใน7ชาติทั่วโลกนะฮะแต่ว่ามาถึงตรงนี้ต้องขอล้วงลึกข้อมูลนิดหนึ่งเตรียมมาฝึกฟุตบอลเนี่ยเตรียมอะไรมาบ้างนี่กระเป๋าลีโอใช่ไหมไม่ใช่ของคุณแม่นะ <laughs> โอเคพี่เปิดได้ไหม ขออนุญาต นะครับผู้ชมเปิดกระเป๋าครับ นะครับจะมา ทดสอบมาเล่นฟุตบอลมีนักเตะเชลซีเนี่ยเตรียมที่จะ train ให้เขาอยู่นะฮะไม่รู้เตรียมอะไรมาบ้างเตรียมอะไรมาบ้าง
ก็มี
ลูกฟุตบอลเอามาไหม
ของ ไม่ได้เอามาครับ
อ้าวแล้วจะเตะไงอ่ะ ออกเขามีให้เหรออ่ะนะฮะขออนุญาตเปิดครับ
ก็มีแต่ขนมที่เอามา
อ้าวรูดซิปให้พี่หน่อย รูดซิปก่อน นะฮะ ปั๊บ
มีขนมเอามา
โอ้โหครับผู้ชมฮะก่อนอื่นเลยเรื่องราวของรองเท้าสตั๊ดนี่คู่นี้คือคู่เก่งที่ทำให้เราได้มาถึงจุดนี้ใช่ไหม อธิบายหนึ่งคู่นี้เป็นยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรบ้าง
อาดิดาสครับ
ครับ รุ่น
อืมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
นะฮะน่าจะเป็น อาดิซิโล นะเป็นไงคู่นี้เบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์รองเบอร์รองเท้าเหรอครับ
ใช่ครับ
เอ
ไม่ได้ถามเบอร์ห้องนะ
สามน่าจะ3738อะไรประมาณนี้
ใส่แล้วมันเป็นไงคู่นี้ จุดเด่นของมัน
มัน จุดเด่นของมันก็คือข้างหน้าครับข้างหน้าพอเตะปุ๊บแล้วมันจะโดนนิ้วโป้งเรามันทำให้ไซส์หรือไม่ก็แรงขึ้น
นะฮะอ่ะรองเท้าสตั๊ดนี่ ขาดไม่ได้คุณผู้ชมครับนะในการมา training ครั้งนี้กับทีมเชลซีนะ แต่ว่าอันนี้โอเคแต่ว่าอันนี้ลีโอนี่คือมางาน gala dinner หรือไงยังไงฮะ
คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้ไปรับประทานอาหารกันแล้วแม่ก็เลยซื้อมา
โอ้นี่แต่งหล่อเตรียมสูททักซิโด
ไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ถึงขนาดนั้น
จัดเต็มไหม นะฮะ อ่ะนี่คือ เรื่องราวของรองเท้าแล้วก็สตั๊ดนะครับแต่ว่าของกินเยอะมากอันไหนมาฝากอันไหนมากินเองเนี่ยยูโรคัสตาร์ดเค้ก
อันนี้มากินเองครับ
ชอบกินยูโรโอ้นะฮะ
อืม
แล้วมีอะไรอีกมีมาม่าก็เตรียมมาม่าด้วย
มาม่ามีครับ
อันนี้ลีโออยู่กี่เดือนครับ2 อาทิตย์ที่กะกินทุกวันเลยอาหารฝรั่งนี่นะมันไม่ชอบ
ครับ ก็ไม่ค่อยชอบอะครับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กินได้เป็นบางอย่าง
นะฮะก่อนมานี่มีการเตรียมตัวไงบ้างเรื่องของสภาพอากาศเขาบอกว่าหนาวเรื่องของอาหารกลัวจะกินไม่ได้ก็เลยมีเตรียม อาหารมาเอง
ครับเอามากินในห้องด้วยอะไรเงี้ยพอเวลาหิวจะได้ไม่ต้องลงไปข้างล่างพอเวลาหิวก็มีขนมกรุบกรอบกินในห้อง
เรากินเยอะไปเดี๋ยวเวลาไปวิ่งไปจกไปจุกทำไงเดี๋ยววิ่งตามเขาไม่ไหวทำไงอ่ะ
ก็คงต้องนั่งอะครับ
โอ้โหนะฮะ นี่ คือกระเป๋าน้องลีโอต้องบอกว่า เสื้อผ้าเนี่ยมีอยู่2ตัวนอกนั้นเนี่ยอาหารทั้งหมดเลยครับนะฮะใช่ไหม
อืมไม่ถึงขนาดนั้นก็มีแปรงฟัน ยาสีฟันสบู่อะไรเงี้ยยาอะไรเงี้ยครับ
โอ้โหนี่ ยาคุณผู้ชมครับโอ้โหนี่ กะป่วยใช่ไหมมานี่กะป่วยเต็มที่
อันนี้ของ แม่ซื้อแม่เอามาฝากแม่คนหนึ่งที่
โอ เคโอเคนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของวันแรกในการเดินทางมาที่ประเทศอังกฤษนะครับของน้องลีโอนะครับซึ่งเป็นตัวแทนคนเก่งจากซัมซุงประเทศไทยจะไปลุยครับไป ซ้อมนะครับร่วมกับนักกีฬานักฟุตบอลอีก7ชาติทั่วโลกพร้อมหรือยังมาวันแรกพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับ
เอาเลยนะ
ครับ
สู้ไหม
สู้ครับ
พูดถึงแฟนๆพูดไปทางผู้ชมนิดหนึ่งสู้ไหม
สู้ครับ
นี่ครับสู้เต็มร้อยครับเด็กจากประเทศไทยของเราเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปเราจะเกาะติดสถานการณ์ทุกวันนะครับกับสปอร์ตรับอรุณช่วงของผมเองครับธันยเดช กดไลค์มากดไลค์ถึงอังกฤษติดตามผลงานของน้องลีโอกับตัวแทนคนเก่งจากประเทศไทยจากซัมซุงนะครับวันนี้ลาไปก่อนตรงนี้ครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ หลังจากเข้าพักที่โรงแรมครอปแฮมฮิลตันนะครับซึ่งอยู่ใกล้กับศูนย์ฝึกฟุตบอลครอปแฮมของเชลซีเป็นที่เรียบร้อย ทางซัมซุงและเชลซีครับได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับน้องลีโอและเพื่อนๆนักฟุตบอลเยาวชนอีก 14 รายจาก 7 ชาติทั่วโลกครับซึ่งภายในงานเลี้ยงครับมีการแนะนำโค้ชที่จะมาทำการฝึกและมีกิจกรรมให้กับเด็กๆได้ทำความคุ้นเคยโดยใช้ฟุตบอลเป็นตัวเชื่อมเด็กแต่ละคนเข้าไว้ด้วยกันครับซึ่งน้องลีโอครับเรียกได้ว่าเข้ากับเพื่อนต่างชาติได้อย่างรวดเร็วครับแล้วบอกกับผมว่าพร้อมเต็มที่ที่จะลงสนามเพื่อโชว์ลีลาที่คอปแฮมยูทแคมป์ในวันรุ่งขึ้นครับ ทั้งหมดนี้ครับเป็นเพียงแค่วันแรกในการเดินทางไปถึงกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษของน้องลีโอและผมเท่านั้นครับต่อจากนี้อีก 4 วันครับแน่นอนครับว่าธันยเดช กดไลค์ สเปเชียล รีพอร์ต ซัมซุง เชลซี ดรีม เดอะ บลูส์ ครับจะนำภาพเหตุการณ์ประทับใจของน้องลีโอและน้องเจมส์ครับที่ได้สัมผัสกับประสบการณ์ฝึกฟุตบอลกับสโมสรซึ่งได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดของทีมฟุตบอลแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเชลซีครับเชลซีนี่ก็เพิ่งจะได้แชมป์ยูโรปาลีกแล้วก็จบอันดับ 3 ของพรีเมียร์ลีกมาหมาดๆเราก็จะนำภาพมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่องในวันต่อๆไปครับ